ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเทศกาลจ่ายปันผลของหุ้นไทยนะครับ ก็มีคำถามมาเยอะนะครับว่าเอ๊ะพี่ครับถ้าเกิดเราดูหุ้นที่แบบ จ่ายปันผลเนี่ยเราควรไปซื้อถือว่าเป็นหุ้นที่ดีเลยหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า ใช่หรือเปล่านะครับ ว่าเวลาหุ้นที่จ่ายปันผลเยอะๆสูงๆเนี่ยเราดูแค่ค่าปันผลอย่างเดียวนะครับ ค่า dividend yield อย่างเดียวเนี่ยพอหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วหุ้นที่ไม่ได้จ่ายปันผลก็ไม่ได้เลวร้ายไม่ได้แย่อ่ะผมพูดอย่างนี้ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าเรามีหลักการดูหรือหุ้นที่จ่ายปันผลดีเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นบริษัทที่ดีหรือหุ้นที่ดีเสมอไป นะครับ ก็วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปที่ดีแบบนี้นะครับ ออกมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนการเงินที่เอาภาษาง่ายๆมาเล่าให้ฟังนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเป็นเพื่อนคุยให้เพื่อนฟัง พี่คุยให้น้องฟัง เป็นลูกเป็นหลานคุยให้คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าฟังในภาษาการเงินง่ายๆนะครับ แต่ว่าใกล้ตัวของเรานั่นเองนะครับ เรื่องการเงินก็ทุกคนก็จะใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับ ต้องมองอย่างนี้ครับ หุ้นมันก็คือเหมือนกิจการกิจการหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่กิจการหนึ่งเนี่ยเราเขามาระดมเงินลงทุนจากเราไป นั่นหมายความว่าเงินที่เราลงไปให้เขาเนี่ย มันก็จะมี ดอกมีผลเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่น มีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งนะครับ ในตอนแรกที่เขาเปิดกิจการแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับ เราก็เอาเงินไปลงทุนกับเขา ปรากฏว่าเขาก็ขายก๋วยเตี๋ยวได้ดีเลย พอขายก๋วยเตี๋ยวได้ดี มีเงินมาก้อนหนึ่ง ยกตัวอย่างสักหนึ่งร้อยบาทนะครับ พอหมดปุ๊บครบปีหนึ่งเขาก็จะมาพิจารณาดูว่า หนึ่งเขาจะ ขยายกิจการเพิ่มหรือเปล่านะครับ เช่นโอ้ยร้านนี้ขายดี ก็จะขยายเป็นร้านที่สองร้านที่สาม ถ้าเขาขยายกิจการเพิ่มนั่นหมายความว่ากำไรที่เขาได้มาเนี่ยเขาจะต้องเอาไปลงทุนในกิจการใหม่ เพราะฉะนั้นหุ้นแบบนี้นะครับหรือกิจการแบบนี้ถึงไม่จ่ายปันผลก็ดูแล้วไม่ได้น่า ไม่ได้ คือถือว่าโอเคด้วยซ้ำไปอ่ะในมุมมองผมถือว่าโอเค แต่จะบอกว่าไม่ใช่แย่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข้อหนึ่งแล้วที่ให้เป็นข้อสังเกตว่าเฮ้ยหุ้นที่ไม่ได้จ่ายปันผลมันไม่ได้แย่นะครับ แต่เพราะเขาเอาเงินไปลงทุนในกิจการ กับสองเขาเห็นแล้วว่า มันมี seasoning ธุรกิจกิจการบางตัวมันมี seasoning เช่นกิจการที่มันเป็น cycle อ่ะช่วงท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะรายได้ดี ช่วงไม่ได้ท่องเที่ยวอาจจะรายได้ไม่ดี หรือช่วงที่มีโรคระบาดรายได้ตก ช่วงช่วงที่ไม่ได้มีโรคระบาดโหขึ้นปู๊ดเลย กิจการแบบนี้นะครับก็จะเล็งเห็นว่าเอ้ยเราต้องรักษาสภาพคล่องไว้เพื่อจะได้ไม่เกิด incident หรือเกิดความช็อกเกิดขึ้น เวลาที่กิจการมีปัญหา แล้วจะต้องไปกู้หนี้ยืมสิน ซึ่งนั้นก็อาจจะเกิดต้นทุนทางธุรกิจเกิดขึ้นเช่นดอกเบี้ย เขาก็อาจจะเก็บเป็นสภาพคล่องของเขาได้นะครับ แล้วแต่คำชี้แจงของเขาว่าเงินที่ได้กำไรเขาจะเอาเก็บเป็นสภาพคล่องหรือว่าขยายกิจการ เพราะฉะนั้นแบบแรกให้ดูจุดประสงค์ของเขาด้วย ถ้าเขาไม่จ่ายปันผลเขาเอาไปทำอะไร แบบที่สองกิจการที่สอง แบบนี้เงินเหลือนะครับเงินเหลือและเป็นกิจการที่ต้องบอกว่าคงที่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นธุรกิจขนาดใหญ่มากๆที่ขยายไปจนแบบ เติบโตคงที่มั่นคง นะครับยกตัวอย่างเช่นบริษัทยักษ์ใหญ่เทคโนโลยี iPhone เอ้ยโทษครับ Apple Facebook Disneyland ต่างๆเนี่ยที่เป็นแบบ หุ้นที่แบบรู้สึกว่าเขาตัวใหญ่พวกนี้เงินเขาพอมีเหลือแล้วที่จะขยายกิจการก็ได้นะครับเติบโตอยู่แล้วนะครับแล้วเงินส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะลงมาให้ผู้ถือหุ้นก็ได้หุ้นแบบนี้เขาเรียกว่าหุ้นห่านทองคำนะครับมีอนาคตด้วยมีเงินเหลือด้วยกิจการก็โตด้วยแบบนี้ถือว่าเป็นหุ้นที่คุณจะต้องหาให้เจอและหาให้ได้และเป็นหุ้นที่มีอนาคต อาจจะจ่ายปันผลให้คุณก็ได้นะครับหรือไม่จ่ายก็ได้แต่จ่ายถ้าเขาจ่ายเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับเป็นหุ้นแบบที่สองเนอะนะครับแบบที่สามหุ้นแบบนี้ต้องระมัดระวัง หุ้นแบบนี้คือมีการเติบโตไปจนสุดแล้วนะครับแล้วก็จะไม่เติบโตแล้วหรืออาจจะเติบโตโตช้าพวกนี้ เงินเหลือ ยกตัวอย่างเช่นจุดจุดหนึ่งที่ ธุรกิจ กล้องฟิล์มหรือฟิล์มที่แบบไปจนจุดแล้วแล้วตอนนั้นนะกล้องดิจิตอลหรือเทคโนโลยีกล้องถ่ายภาพดิจิตอลเนี่ยกำลังมาแต่กล้องฟิล์มหรือฟิล์มเนี่ยพวกนี้ขายได้ดีแล้วผมไม่เอ่ยชื่อแบรนด์เนอะกำลังเติบโตแล้วใครพูดถึง กล้องต้องเป็นยี่ห้อนี้เนี่ยธุรกิจเขาแบบถึงจุดอิ่มตัว แบบนี้เขาขายได้เขาขายได้กำไรแน่นอนแต่ว่าในอนาคตแล้วแน่นอนนะครับเมื่อมันจะถูก disrupt หรือโอกาสที่รายได้เขาจะตกลงมาเนี่ยสูงในปีแรกเขาอาจจะจ่ายปันผลคุณได้ดีปีต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่ามันก็จะลดลงไปเรื่อยๆตามรายได้ที่เขาจะมาจนกระทั่งถึงสุดท้ายคือหุ้นมีปัญหาถึงแม้จะจ่ายรายได้สูงเป็นตัวร่อยนักลงทุนเข้าไปแต่ในอนาคตแล้วมูลค่าของกิจการมันลดลงมาเนื่องจากรายได้มันลดลงไปแน่นอนเขาก็จะมีความสามารถในการจ่าย เงินปันผลก็จะน้อยลงนะครับหุ้นแบบนี้ ถ้าเราเข้าไปเอาปันผลก็โอเคนะครับในระยะสั้นๆแต่ถ้าจะถือยาวอาจต้องพิจารณาเพราะฉะนั้นสรุปสั้นๆนะครับสี่ข้อในการเข้าไปเลือกหุ้นในช่วงนี้ระวังอย่าติดกับดักหุ้นปันผลนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะเข้าไปเลือกหุ้นไม่ว่าจะเป็นปันผลหรือไม่ปันผลก็ดูด้วยว่ากิจการเขา เงินที่เหลือจากกำไรเขาเอาไปทำอะไรนะครับ เอาไปต่อยอดธุรกิจเอาไปรักษาสภาพคล่องหรือเอาไปจ่ายปันผลนะครับอันที่สองคือดูเชิงคุณภาพผู้บริหารวิสัยทัศน์ในปัจจุบันในตอนนั้นนะครับรวมถึงดูทิศทางของธุรกิจของเขาอย่างที่เมื่อสักครู่ผมยกตัวอย่างไปนะครับว่ามันจะไปในอนาคตหรือเปล่าให้มองจุดตรงนั้นดีกว่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้ากิจการเขาไปรุ่งผู้บริหารเขาเก่งแน่นอนนะครับถึงคุณไม่ได้ปันผลแต่ด้วยราคาหุ้นคุณมันก็ขึ้นอยู่ดีอันที่สามคือดูในเชิงของปริมาณก็คือดูงบการเงินที่เกิดขึ้นจริงดูค่าใช้จ่ายนะครับดู backlog ดูค่าดอกเบี้ยดูครับดูหนี้สินต่างๆว่ามันมีทิศทางไปอย่างไร ถ้าเกิดเราบอกว่าเฮ้ยบริษัทมีหนี้สินแต่เราเห็นทิศทางแล้วว่า กำไรจะน้อยแต่หนี้สินลดลงไปเรื่อยๆทุกปีอันนี้ถือว่าบริษัทโอเคนะครับมีการจ่ายหนี้อย่างสม่ำเสมอนะครับแต่ถ้าบริษัทบอกมีหนี้สินไม่ลดลงเลยนะครับและในอนาคตเนี่ย ดูแล้วไปไปได้ยากเราก็อย่าเลือกหุ้นหรือธุรกิจแบบนั้นนั่นเองครับนี่ก็เป็นวิธีการเลือกหุ้น ที่คุณรู้สึกว่าช่วงนี้ปันผลเริ่มออกแล้วเราควรไปหาหุ้นปันผลดีไหมดีนะครับถ้าคุณได้หุ้นที่เป็นห่านทองคำจริงๆแต่ก็ระวังนะครับกับดักหุ้นปันผลอันนี้เจอกันมาเยอะแล้วเห็นปันผลเยอะที่ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ พอเราเผลอเข้าไปปุ๊บพอจ่ายปันผลปุ๊บราคาหุ้นร่วงนะครับเพราะว่ากิจการจริงๆเนี่ยเขาถือจุดอิ่มตัวแล้วหรือว่าเงินก้อนนั้นจะเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เขาล่อนักลงทุนรายย่อยเข้าไปซื้อนั่นเองนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนักลงทุนทุกคนรวมถึงคนที่กำลังศึกษาเรื่องการเงินการลงทุนด้วยนะครับแล้วเจอผมคลิปหน้าครับผมนิษณาเกียรติทองคำสวัสดีครับ